สวัสดีครับ วันนี้ Topkraf Superbike หรือว่าเซลท็อปณขอนแก่นหรือว่าเซลท็อป Khonkaensuperbike นะครับ <coughs> วันนี้ มุมกล้องจะแปลกๆหน่อยพอดีว่าเพิ่งได้ iPhone สิบห้า มา ก็เลยมาจัดถ่ายคันคันนี้คลิปแรกเลยเนาะนี่พาชมกันเลย สีสวยนะ ฝั่งนี้อยู่ในอยู่ในร่มมันจะแบบ ดูแบบดูดูแบบไม่ชัดเจนเท่าไหร่เนาะนี่ดูให้ดูด้านหน้า นี่สีเทาแลมโบนะครับ คันนี้เป็น xmax สามร้อย ปี สองพันสิบแปด นะครับ นี่ ให้ดูก่อนแบบดูความสวยมัน นี่ดูความเท่ โอ้ โห เท่จัดเลย เท่จัดเลยคันนี้ จัดได้สองไฟแนนซ์นะครับ อันแรกหนึ่งอันแรกจะเป็น Work List นะครับ Work List บางคนอาจจะไม่ไม่เคยได้ยินเนาะ แต่ผมก็ไม่เคยได้ยินเหมือนกัน <laughs> เพิ่งได้ยินตอนมี X-Max นี่แหละ ตอนตอนขาย X-Max นี่แหละเนาะอ่า อ่า เป็น Finance Work List เนาะ อ่าไอ้นะ ดาวศูนย์บาทศูนย์บาทนะครับ แต่ผ่อนแพงหน่อยผ่อนสี่พัน สี่พันสอง สี่พันสอง นิดๆเนาะ แล้วก็ได้สี่สิบแปดงวด ส่วนอีกอันนึงไฟแนนซ์กรุงศรี ไฟแนนซ์กรุงศรีเนี่ย จะดาวแพงหน่อยเพราะว่าเขาให้น้อยแต่ผ่อนถูกเออผ่อนถูก ดาวสามหมื่นเอ็ดโอ้โหสิบห้าเปอร์เซ็นต์ดาวสามหมื่นเอ็ดแพงอยู่นะ แล้วก็อ่า ผ่อนอยู่ที่สองพันสองพันเก้า สองพันเก้าเอาที่สามพันแล้วกันถูกกว่า ถูกกว่า ถูกกว่า อ่า ถูกกว่าไฟแนนซ์เวิร์กนิดนึงสี่สิบแปดสี่แปดว่าเหมือนกันนะครับนะสี่แปดว่าเหมือนกัน อ่ะ โอเค รายละเอียดไฟแนนซ์ไปละ มาดูตัวรถดีกว่าว่าของแต่งมีอะไรบ้าง ส่วนตัวผมชอบนะท่อใบนี้ ลั่นดีมาก แบบลั่นลั่นแบบลั่นลั่นถูกใจอะมันมันลั่นแบบ มันเสียงแบบ ลั่นถูกใจอ่ะเนาะลั่นถูกใจจริงๆคันนี้เครื่องเดิมนะครับย้ำว่าเครื่องเดิม เครื่องเดิมเนาะเครื่องเดิมไล่ข้างมา แต่ไม่ดูสดแต่ดูผ่านกล้อง ไล่ข้างมานะสเต็ปแบบ <coughs> น่าสเต็ปแบบอ่ายังไงล่ะ ไม่ได้ไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบไม่ได้ ไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้ไม่ได้แรงมาก ไม่ได้แรงมากแต่แรง แต่คือดีกว่าของเดิมดีกว่าของเดิม ขี่เปิดง่ายกว่าของเดิมเนาะโอเค มีโช้คหลังด้วยโช้คหลัง อ่า ไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไรแซมโบหรือว่าแคมโบไม่แน่ใจ <laughs> อ่านผิดขออภัยด้วยนะครับเนาะคันนี้เป็นสีเทาแลมโบ เทาแลมโบ สับชุดสีมาหรือเปล่าน่าจะใช่นะหรือว่า ยังไง โอ้โลโก้เก่าไปแล้วนิดนึง ตามตามปีเนาะเห็นไหมมีแบบเห็นไหม ตามปีเนาะส่วนตำหนิผมดูแล้ว แทบไม่มีเลยแทบไม่มีเลย แทบไม่มีเลย ตอนแรกคิดว่าในรูปเอ้ยอาจจะมีรอยรอยขีดข่วนแต่เอ้ยพอดูแล้วไม่มีเห็นไหม นี่ให้ดูชัดๆนะอ่าเดี๋ยวดู มุมมอง อ่า อันนี้ อันนี้คูณ ศูนย์จุดห้า นะครับอ่าดูดูคูณหนึ่งนี่คูณหนึ่ง อันนี้ผมจากนี้ผมขายถ่ายคูณหนึ่งดีกว่าวะดูสีสวยกว่า นี่ นี่อันนี้คูณหนึ่งนะครับ ระยะกล้อง เมื่อกี้เรียนไวอันนี้เรียนปกตินะครับนี่ให้ดูเรียนปกติก่อน เอ๊ะมีตรงนี้ด้วยไอ้ไอ้นะ ตรงตรงตูด โอเคบอกปาดนิดนึงนะ บอเดิมจะสูงกว่านี้นิดนึงนี่ปาดนิดนึงนะปาดนิดนึง นี่ปาดนิดนึงเห็นไหม ปาดนิดนึงเนาะ ของแต่งมีไรน็อตบ้างมีไรน็อตอีกชิว เนาะ โอเคประมาณนี้เดี๋ยวดูไมค์ก่อนละกันเนาะ ดูไมค์ ดูไมค์แล้วก็ฟังเสียงเนาะ นี่ เดี๋ยวขออนุญาตปิด อาร์ นะ เรียกว่า traction เนาะนี่กดตรงนี้นะครับนี่ traction กดแช่นะครับ off เห็นไหม เวลาเบิ้ลก็จะเบิ้ลได้เนาะโอเคสตาร์ทเลย อ่าเมื่อกี้ผมกดไม่สุดนะ นี่เดินเดินเบา เดินเบาเสียงเพราะๆเลย นี่ นี่รถมาไปได้ไหมนี่ อืม โคตรเพราะ แป๊บนึงนะครับขยับรถแป๊บนึงนะครับ โอเคมาต่อนะครับเมื่อกี้ขยับให้รถมอเตอร์ไซค์พ่วงเนาะมาต่อมาต่อ โอเคดูรอบก่อนเลยรถก็รอบก่อนเลยนะครับ เออ เมื่อกี้ได้ยินแก๊ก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 เนี่ยเสียงอ๋อนี่เสียงสปริงเสียงสปริงเสียงสปริงร้อนนะครับดิ น่าแบบมันสั่นติ๊ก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  มาฟังเสียงท่อ อ่า โอเคประมาณนี้เนาะเมื่อกี้สปริงมันมันครับว่ามันยืดให้ตัวเนาะมันสั่งกิ๊ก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  ไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับยังดึงได้ปกติเลยไม่ชอบไม่หลุดแน่นอน <laughs> โอเค แล้วคันนี้อยู่ขอนแก่นนะครับ อยู่ขอนแก่นเนาะใคร สนใจยังไงก็ ทัก add ไลน์ผมมาเลยหรือว่าโทรมาเลยเนาะ โทรที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า แปด สาม เจ็ด แปด นะครับเบอร์นี้ add ไลน์เลยนะครับร้านอยู่ขอนแก่นนะครับรถอยู่ขอนแก่นเนาะ ใครมาดูมาได้ทักไลน์ขอ location ได้เนาะ โอเค คันนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้ว คิดว่านะ ของตรงของแต่งตำหนิ ผมหาแล้วไม่เจอจริงๆอ่ะให้ดูอีกรอบหนึ่ง ให้ดูด้านหน้านี่ไหมด้านหน้ารอยขีดข่วนก็ไม่มีเลย ยังคือถ้าผมเห็นผมบอกหมดเนาะบอกหมด อย่างโลโก้อย่างเงี้ยผมก็บอกเลยว่าเอ้ยมันมันก่อตามการใช้งานมันนะเห็นไหม นี่ มองโคหน้าเห็นไหม ชุดสีสวย ชุดสีสวย นี่ เห็นไหม นี่ นี่ สวยเลยนะแค่ไม่มีรอยเลย ผมหาไม่เจอจริงๆ ถ้าใครเห็นก็บอกผมด้วย <laughs> ใครเห็นบอกผมด้วย ส่วนตัวผมไม่เห็นจริง เอาง่ายคือมันก็คือมันยังไงล่ะบอกว่ามันเป็นรอยตามการใช้งานอะเห็นไหมอย่างเนี้ยเห็นไหมเห็นไหมมีเจอแล้วเจอแล้วเห็นไหม รอยขีดข่วนอะนิดนึงเป็นเป็นแบบรอยขนแมวเนาะตามการใช้งานเนาะ สำหรับใครไม่ที่ไม่ซีเรียสผมว่า ไม่มีปัญหานะจริงๆรถโอเคเลยแหละสวยเลย นะสีท่ออาจจะไม่เหมือนกันนิดนึงอันนี้น่าจะแบบ เก่ากว่านิดนึงปลายท่อเนาะคิดว่าอ๋อนี่ไงตำหนิตรงท่อดำๆนี่ เจอละ <coughs> โอเค ธนาคารนี้ไปละคิดว่าไม่มีอะไรละ เนาะโอเคสำหรับคันนี้นะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ โอเคมาต่อนะครับเมื่อกี้ขยับให้รถมอเตอร์ไซค์พ่วงเนาะมาต่อมาต่อ โอเคดูรอบก่อนเลยรถก็รอบก่อนเลยนะครับ เออ เมื่อกี้ได้ยินแก๊ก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 เนี่ยเสียงอ๋อนี่เสียงสปริงเสียงสปริงเสียงสปริงร้อนนะครับนี่แค่แบบมันสั่นติ๊ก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  มาฟังเสียงท่อ อ่า โอเคประมาณนี้เนาะเมื่อกี้สปริงมันมันครับว่ามันยืดให้ตัวเนาะมันสั่นกิ๊ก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  ไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับยังดึงได้ปกติเลยท่อไม่หลุดแน่นอน <laughs> โอเค แล้วคันนี้อยู่ขอนแก่นนะครับ อยู่ขอนแก่นเนาะใคร สนใจยังไงก็ ทัก add ไลน์ผมมาเลยหรือว่าโทรมาเลยเนาะ โทรที่เบอร์ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า แปด สาม เจ็ด แปดนะครับเบอร์นี้ add ไลน์เลยนะครับร้านอยู่ขอนแก่นนะครับรถอยู่ขอนแก่นเนาะ ใครมาดูมาได้ทักไลน์ขอ location ได้เนาะ โอเค คันนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้ว คิดว่านะ ของตรงของแต่งตำหนิ ผมหาแล้วไม่เจอจริงๆอ่ะให้ดูอีกรอบหนึ่ง ให้ดูด้านหน้านี่ไหมด้านหน้ารอยขีดข่วนก็ไม่มีเลย ยังคือถ้าผมเห็นผมบอกหมดเนาะบอกหมด อย่างโลโก้อย่างเงี้ยผมก็บอกเลยว่าเอ้ยมันมันก่อตามการใช้งานมันนะเห็นไหม นี่ มองโคหน้าเห็นไหม ชุดสีสวย ชุดสีสวย นี่ เห็นไหม นี่ นี่ สวยเลยนะแค่ไม่มีรอยเลย ผมหาไม่เจอจริงๆ ถ้าใครเห็นก็บอกผมด้วย <laughs> ใครเห็นบอกผมด้วย ส่วนตัวผมไม่เห็นจริง เอาง่ายคือมันก็คือมันยังไงล่ะบอกว่ามันเป็นรอยตามการใช้งานอะเห็นไหมอย่างเนี้ยเห็นไหมเห็นไหมมีเจอละเจอละเห็นไหม รอยขีดข่วนอะนิดนึงเป็นเป็นแบบรอยขนแมวเนาะตามการใช้งานเนาะ สำหรับใครไม่ที่ไม่ซีเรียสผมว่า ไม่มีปัญหานะจริงๆรถโอเคเลยแหละสวยเลย นะสีท่ออาจจะไม่เหมือนกันนิดนึงอันนี้น่าจะแบบ เก่ากว่านิดนึงปลายท่อเนาะคิดว่าอ๋อนี่ไงตำหนิตรงท่อดำๆนี่ เจอละ <coughs> โอเค ธนาคารนี้ไปละคิดว่าไม่มีอะไรละ เนาะโอเคสำหรับคันนี้นะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ